สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ rmutt News พิกัดข่าวเด่นนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเดียวทันเจนนท์งามเหลือหรือว่าธีรเดชงามเหลือนั่นเองนะครับณขณะนี้เนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะได้ยินเสียงรอบข้างเป็นเสียงแอร์ดังๆหน่อยแล้วก็มีคนกำลังทำอาหารอยู่ที่ ชั้นบนนะเนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยคือว่าผมทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเองเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือว่าผมทำงานอยู่ที่บ้านมานานแล้วนะฮะ ก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยการทำงานมันง่ายครับ เพียงแค่เราสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณ สี่จี ออนไลน์ ได้แล้วนะฮะ หรือว่าสัญญาณ Wi-Fi เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยเพียงแค่เครื่องเดียว สามารถที่ จะไปโหลดแอปพลิเคชันในการทำงานทางด้านสื่อได้แบบง่ายๆเลยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยต้องเข้าสถานีนะครับสมัยเมื่อผมประมาณสักสิบปี ถึงจะได้นะฮะคือว่าต้องเดินทางไปที่สถานีวิทยุ เมื่อก่อนเนี่ยจัดรายการวิทยุอยู่ที่เทเวศ นะครับ แปดสิบเก้าจุดห้า นะฮะสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหต้องนั่งรถเมล์ไปหรือว่านั่งแท็กซี่ไป ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย พอสัญญาณมันแรงขึ้นสมาร์ทโฟนมันมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นเช่นเดียวกันจริงๆก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะสำหรับ ช่างเทคนิคนะครับของสถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นอย่างสูงนะครับที่ ได้เมตตานะคอยจัดการเรื่องของ การนำไฟล์เสียงของผมเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็มีการอัดเสียงอยู่ที่บ้านเนี่ย เพื่อที่จะนำไปส่งต่อให้กับผู้ฟังนั้นได้ติดตามกันด้วยต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ผมจะนำไปเผยแพร่นะครับนอกเหนือจาก แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วนะครับวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับผมก็จะนำไปเผยแพร่นะครับทางด้านออนไลน์ต่างๆทั้ง Facebook YouTube อะไรแบบนี้ด้วยนะเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเองได้ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง เรายังคงอยู่นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้อง กับ ต่อสู้โควิด สิบเก้า นะครับเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามีความเป็นสำคัญอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเราจับตาดูว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นน้อยลงนะครับไม่เชิงอย่างนั้นสิตัวเลขเนี่ยอาจจะดีขึ้นเมื่อได้ประกาศ คนที่ว่าติดเชื้อเนี่ยเป็นหลักร้อยนะฮะดังนั้นแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับในเมื่อถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการประกาศถึงเป็นหลักร้อยแล้วเนี่ย แพทย์ได้บอกว่า กาด อย่าเพิ่งตกนะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นเชิงมวยนะว่ากาดนั้นอย่าเพิ่งตกนะครับถ้าเกิดว่ากาดตกมาแล้วเนี่ย สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่เชื้อ จะกลับไปติดผู้คนที่อาจจะลืมไป นะครับว่าตนเองนั้นต้องคอยดูแลตนเองอย่างต่อเนื่องด้วย ทีนี้ประเด็นนะครับที่จะชวนคุยกันนะครับในวันนี้มีอะไรบ้าง ประเด็นหลักๆนี่คือว่าหน่วยงานความมั่นคงภาคใต้นะครับมีการปรับแผนรับคนไทยกลับบ้านด้วยหลังจากที่ว่าพบคนลักลอบข้ามพรมแดนธรรมชาติร่วมสามร้อยคนนะครับ แล้วก็ทุกประเทศเนี่ยถือว่ายังมีการดำเนินมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ป้องกันการระบาดเคร่งครัดกักตัวกลุ่มเสี่ยงด้วยเหมือนกัน นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ด่านตรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมกับขอบคุณประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยนะครับ รวมถึงนะครับที่ต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเองนะฮะก็บอกว่าสหรัฐเองเนี่ยผ่านพ้นจุดสูงสุดของการระบาด บางรัฐก็พร้อมกลับมาเปิดทำการตามปกติแต่ว่ายังเป็นระยะห่างทางสังคมอยู่ด้วยเหมือนกันนะเรื่องนี้สำคัญมากนะครับการสร้างระยะห่างทางสังคม เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ฟังครับคือผมจัดรายการทีวีอยู่ที่บ้านด้วยนะ นะจัดรายการทีวีอยู่ที่บ้านบางคนถามว่าเอ๊ะมันทำยังไงล่ะ นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมันทำงานง่ายฮะมันไม่ซับซ้อนเหมือนเมื่อก่อนเพียงแค่คุณมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ไม่ต้องเยอะมากนะผมแนะให้ได้หากว่าใครมีความสนใจนะครับอยากจะ ทำรายการนะครับแล้วก็เอาไปออกทางทีวีอย่างนี้นะฮะ คุณเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการบันทึกเป็นวิดีโอ นะถ่ายข่าวนะครับเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะต่อสังคมนะก็สามารถที่จะมีการส่งต่อ มาได้นะครับลงใน YouTube เนี่ย YouTube มันสามารถที่จะรับชมได้ในระดับ สี่เค เลยนะฮะ ซึ่งถือว่ามีความคมชัดที่สูงมากๆเลยนะครับก็เชิญชวนนะครับว่าคุณสามารถทำสื่อได้แต่ว่าขอให้สื่อนั้นเป็นประโยชน์เพราะว่าอย่างผมเนี่ยอยู่ที่ไทย พี บี เอส นะฮะสื่อสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย เราก็จะยึดในเรื่องของความรู้สาระอะไรต่างๆให้กับประชาชนได้ติดตามกันด้วยเช่นเดียวกับรายการ rmutt news พิกัดข่าวเด่นของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ ประเด็นที่ผมคุยในตอนต้นนี่นะฮะคุณผู้ฟังครับคือ เรียกได้ว่าเราต้องคอยเกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะว่า เมื่อวานนี้จะเห็นความเคลื่อนไหว ว่ามีชาวไทยนะครับที่เดินทางจากที่มาเลเซียเดินทางเข้ามาแต่แบบนี้นะครับว่าคนที่จะเดินทางมาได้นั้นก็ไม่ง่ายนะครับเขาต้องมีการติดต่อกับสถานทูต แล้วก็ต้องมีการตรวจร่างกายด้วยหากว่าร่างกายอุณหภูมิเกินเนี่ยก็คงมาไม่ได้ นะครับแล้วหลักเกณฑ์ของการเดินทางเข้ามาแบบนี้ฮะ คือถ้าเกิดว่าคนเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับคุณผู้ฟังฮะ อุณหภูมิเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยไม่ให้เข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับที่ หลายๆคนเนี่ยมีความกังวลกันว่าเอ๊ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวเลขของผู้ติดเชื้อ นะครับ มักจะ มีความใกล้ชิดกับคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือว่าคนที่เดินทางมาจากที่ต่างประเทศเองเนี่ยก็ติดเชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมาจากแถบยุโรปอย่างนี้แล้วเมืองไทยจะมีการจัดการอย่างไรเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทางการเนี่ยก็มีการจัดการอย่างดีเลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ฟังนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยมีการมอบเงิน เดือนของตนเองเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระยะแรกเนี่ยเป็นเวลาสามเดือนด้วยกัน นะครับแล้วก็ที่กระบี่เนี่ยก็มีมาตรการเข้มบริเวณท่าเรืออำเภอเกาะลันตา หลังจากที่ว่าไปพบผู้ป่วยติดเชื้อ นะครับ ทีนี้ ล่าสุดนั้นเป็นยังไงนะครับ คือที่สตูลก็มีรายงานนะครับว่ามีการจัดเตรียมเพื่อรับคนไทยกลับมาจากมาเลเซียด้วยเป็นวันที่สองแล้ว ถือว่าเป็นวันที่สองนะครับคุณผู้ฟังครับ ของการเปิดด่านผ่อนผันรับคนไทยในมาเลเซียเนี่ยกลับมาที่ประเทศ แล้ววันนี้ท่าเรือนะครับ ที่ใช้คนไทยกลับ ก็ได้แล่นออกจากท่าตำมะลังอำเภอเมืองสตูลไปยังรัฐเปอร์ลิสเพื่อนำคนไทยกลับมาสามสิบคนจากเรือสองเที่ยว เที่ยวละสิบห้าคน เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ มีเรือของเจ้าหน้าที่ภูมิภาคสาขาสตูลด้วยแล้วก็เรือตำรวจน้ำประกบขณะที่เดินทางเข้าเขตจังหวัดสตูล แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใช้เรืออื่นนอกเหนือจากที่ได้ตกลงกันไว้ด้วยนะฮะตรงนี้นี่ก็สำคัญ นะครับส่วนที่อำเภอเกาะลันตานะครับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคัดกรอง ในพื้นที่ชุมชนศาลานะครับด่านท่าเทียบแพขนานยนต์ผู้โดยสารและก็คนขับทุกคนจะต้องลงจากรถมาวัดอุณหภูมิร่างกาย หลังจากที่ว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มอีกสองคนเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็ภรรยาชาวไทยอายุ สามสิบสาม ปีมีประวัติการเดินทางไปด้วยกันนะครับหลายพื้นที่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับ นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับก็บอกว่ามีการประกาศผ่านเพจผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาว่าจะมีการมอบ เงินเดือนครึ่งหนึ่งนะครับเป็นเวลาสามเดือนด้วยกันเข้ากองทุนมหาดไทยร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า เข้ากองทุนมหาดไทยร่วมทุกข์ร่วมสุขประชาชนนะครับจาก ภัยโควิด สิบเก้า นะครับได้สู้นะฮะ แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยที่ว่ามีแฟนเพจต่างเข้ามาชื่นชมถึงความน้ำใจกัน ส่วนที่สงขลานะครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากครับไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาแล้วถึงสองสัปดาห์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี้ส่วนประเด็นอื่นๆนะฮะแผนปฏิบัติการเชิงรุกในการตรวจค้นหาบุคคลกลุ่มเสี่ยงในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการส่งอุปกรณ์ชุดตรวจมาให้ สองพัน ชุดด้วยกัน แล้ววันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสุดท้าย ที่มีการตรวจนะฮะ ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับในเมืองพัทยาเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่โรงแรมแกรนด์เบลล่าพัทยา ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เจ้าหน้าที่จะตรวจตามแผนปฏิบัติการเชิงรุก สองพัน คน จากชุดอุปกรณ์ตรวจที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยส่งมาให้จังหวัดชลบุรีได้ทำการตรวจค้นหาบุคคลกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า ขณะนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยตรวจไปแล้ว เก้าร้อย คนครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อคนเดียวนะฮะในวันนี้ แล้วต้องการตรวจอีก หนึ่งร้อย คนตามอุปกรณ์ที่ได้รับมาด้วยนะฮะ ขณะที่เมืองพัทยาครับวันนี้มีประชาชนเข้าคิวรอแจกอาหารที่สวนอาหารเรือนไทยครับซึ่งถือว่าเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มภาคเอกชนผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวแล้วก็ชมรมเชฟในพัทยานะครับเพื่อที่จะทำการแจกอาหารให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด โดยระหว่างการรอเข้าคิวนะครับเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนให้เว้นระยะห่างระหว่างกันเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ซึ่งการรวมตัวกันของ การปรุงอาหารแจกครั้งนี้เนี่ย ยังได้คำนึงถึงโภชนาการที่จะแจกให้กับทุกคนด้วย มีการ คำนวณปริมาณพลังงานนะครับที่คนจะกิน มีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักนะฮะโดยที่ภารกิจในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าจะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ นะครับอ่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เรานั้นได้นำมาเล่าให้กับคุณฟังได้ติดตามกันด้วยนะฮะส่วนเรื่องต่อไปนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังคงใช้มาตรการคัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นเลยนะครับโดยเฉพาะด่านตรวจต่างๆที่เป็นถนนนะครับเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนะฮะ โดยที่ จุดตรวจสกัดบูรณาการคัดกรองแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับบนถนนเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นจุดคัดกรองนะครับก่อนเข้าสู่เมืองเชียงใหม่เพื่อป้องกันการนำเชื้อเข้าไปแพร่ระบาดในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจบูรณาการคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บนถนนเชียงใหม่เชียงรายก็ถือว่ายังคงปฏิบัติงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย ของผู้ที่ขับรถแล้วก็ผู้โดยสารทุกคันซึ่งด่านตรวจบูรณาการแห่งนี้จะแยกช่องตรวจรถทุกคันนะครับโดยเฉพาะรถที่มีป้ายทะเบียนจากต่างจังหวัดก็ถูกแยกตรวจอย่างละเอียดด้วยนะฮะในอำเภอดอยสะเก็ดนะครับบอกว่าที่ด่านตรวจบูรณาการแห่งนี้จะทำการสอบถามข้อมูลประวัติการเดินทาง บันทึกชื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เพื่อใช้ในการติดตามหากว่าตรวจวัดแล้วพบว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับก็จะถูกคัดแยกไปทำการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเดินทางเข้ามาภายในจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางถนนที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดด้วยนะครับ นี้ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ยังคงอยู่ที่ สี่สิบ คนนะครับกลับบ้านได้แล้วนะฮะ ยี่สิบสี่ คน อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับสิบห้าคนเสียชีวิตนะครับหนึ่งคน ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติดต่อกันสิบวันแล้วนะฮะ หากว่าครบกำหนดสิบสี่วันผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะหารือคำสั่งผ่อนปรนปลดล็อกอาชีพเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าอย่างจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็ อาจจะเข้าข่ายในการที่จะปลดล็อกนะให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆนานาได้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่นะฮะว่าจะควบคุมการติดเชื้อได้มากน้อยเท่าไหร่อย่างไงที่สำคัญเนี่ยคือว่า ตัวเราเองเนี่ยแหละฮะต้องคอยดูแลตัวเราเอง นะเพื่อที่จะให้สามารถควบคุมนะ ไวรัส ได้ทำอะไรได้บ้างครับหนึ่งนะคุณต้องสร้างระยะห่าง ทางสังคม สองคุณต้อง สร้างระยะห่างระหว่างบุคคล สามคุณต้องสวมหน้ากากผ้า นะครับ สี่คุณต้องล้างมืออยู่เป็นประจำนะเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าทำได้แล้วเนี่ย ก็จะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับมีคนอยู่เยอะมากกว่าสองคนขึ้นไปเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าต้องมีการแยก ตนเองเนี่ยออกห่างหรือสวมหน้ากากผ้าไว้ด้วยนะจะอ้างไม่ได้แล้วนะครับว่าโอ้หน้ากากมันแพง หาซื้อไม่ได้ไม่มีไปขอนะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าไปจวนผู้ว่าหรือว่าจะไป ที่สำนักงานฝ่ายปกครองต่างๆว่าไปขอ หน้ากากผ้าหน่อยเพราะว่าหลายที่เนี่ยเขาก็แจกให้กันแบบฟรีๆกันด้วยนะฮะเรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับหน้ากากผ้าบางจังหวัด ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ยอมสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยอย่างสมุทรสาครนะฮะ ปรับเงินนะครับ สองหมื่น บาทเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยจึงอยากจะนำมารายงานให้กับคุณผู้ฟังได้ได้ทราบกันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเราพักกันสักครู่กันดีกว่านะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับกับสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ว่าเราต้องสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับอีกสักครู่กลับมาติดตามกันนะครับ